สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ ค่ำนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิต และดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
พร้อมกับประเด็นข่าวสารในวงการบันเทิงมากมายนะคะ
ค่ะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้สืบเนื่องมาจากกรณีที่ชายหนุ่มคนหนึ่งโดนกาดทำร้ายที่จังหวัดเชียงใหม่กลายเป็นข่าวที่ฮือฮาเพราะว่ามีรายชื่อของดาราหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงสาวแต้ว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ณฐพร ซึ่งตอนนี้ค่ะสาวแต้วเตรียมที่จะไปให้ปากคำที่จังหวัดเชียงใหม่ภายในวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ถูกเชื่อมโยงอยู่ในเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายนายอิศราชนุวัฒน์ วรรคาวิสันต์หรือเจมส์ บอนด์ที่ร้านมาลิน สกายจังหวัดเชียงใหม่ โดยก่อนหน้านี้นางเอกสาวแต้ว ณฐพรเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่และยินดีให้ความร่วมมือทุกประการ ซึ่งล่าสุดแต้วก็เผยว่าได้รับหมายเรียกจากตำรวจแล้ว โดยเป็นการเรียกครั้งที่2 เนื่องจากเอกสารครั้งแรกที่ส่งมาได้ส่งไปตามที่อยู่ทะเบียนบ้านที่เธอไม่ได้อาศัยอยู่ จึงทำให้ไม่ทราบเรื่อง โดยหลังจากนี้เตรียมจะเดินทางไปให้ถ้อยคำที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก จังหวัดเชียงใหม่ ภายในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ ซึ่งส่วนตัวไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร และพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
เพิ่งทราบเมื่อไม่กี่วันนี้ว่ามี เพราะว่าเหมือนตัวแต้วอ่ะแบบ ไม่ได้อยู่บ้านที่ตามทะเบียนอะไรเงี้ยเหมือนเราอยู่ในช่วงที่กำลังทำบ้านอยู่ เราก็เลยไม่ได้รับจดหมายแบบโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเห็นทีหลังว่ามีแล้วก็แบบเลยกำหนดมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับได้หมายมาอีกรอบนึง <laughs> เพราะว่าเหมือนเป็นการเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะหาเวลาไปให้เร็วที่สุดค่ะ น่าจะไม่เกินวันที่10อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงเร็วๆเนี้ยค่ะนะเราก็ พูดตามที่เราเห็น เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังขาดข้อมูลอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่า ก็ถ้าเขาอยากถามอะไรก็ถามแล้วก็จะเล่าไปตามที่เราเห็นนะก็ไม่กังวลน่ะแต่เป็นตื่นเต้นมากกว่ามันไม่เคยแบบว่าโดนหมายอะไรขนาดเนี้ย
หมากได้บอกอะไรไหมคะว่า ได้คุยอะไรเพิ่มเติม
ก็คุยกันกับเนี่ยหมากมิวแต้วเนี่ยค่ะก็คุยก็หมากก็บอกว่าก็ไปก็ไม่มีอะไรก็โอเคก็แค่เหมือนเราก็ไปคุยไปเล่าไปช่วยเหลืออะไรในสิ่งที่เขาอาจจะยังขาดข้อมูลบางอย่างอยู่ได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ไปตามกฎหมายแล้วก็ไปตามหน้าที่ที่ควรจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นหมายเรียกครั้งที่2ของสาวแต้วนะคะวันก่อนถ้ายังจำกันได้หนุ่มหมากก็เพิ่งจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมมา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ต้องรอผลสรุปอีกทีว่าเรื่องนี้จะจบยังไงนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะ ซึ่งคนที่เข้าไปให้ถ้อยคำข้อมูลต่างๆกับทางตำรวจนะคะ ก็คือมีคุณอุ้มกับหมาก2คนแล้ว ซึ่งคุณแต้วก็เตรียมที่จะเข้าไปนะคะ
ใช่
น่าจะเหลือสาวมิวอีก1คนที่ต้องรอจดหมายเรียกอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวรอติดตามเนาะว่าผลสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ถูกต้องแล้ว
เพื่อนๆคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป